เฮ้ย
ไอ้เบิร์ดนี่เล่นตัวอย่างนี้ดีจังเลย มึงเอาชีวิตจริงมึงมาเล่นมันจะไม่ดีได้ยังไง โอ้โหลากเข็มขัดโอ้โหสั่นสั่นสั่นโอ้โห สั่นสั่น สงสาร
เฮ้ยเข้มคงเข้มขัดทำไมไม่เคลียร์มาแล้วน่ะ มันยังไง
สงสารแม่มึงจังเลยลูกอย่างเงี้ย
เอาเฮ้ย เจ๊เจ๊หมวยดูลูกชายแกเนี่ยเจ๊หมวยอยู่ไหนวะ ดูลูกชายแกจังไรนะเนี่ย
อ่า
เฮ้ย
มึงใคร
เต็มที่
เต็มที่นะ
เออเอาตามสบายไปเลย
เหมือนที่กลับมาจากวันนั้นเลยที่เล่าให้ฟังก็อย่างนี้แหละ
ใครมึง
มึงออกมา
บัดนี้องค์กฤษดาเสด็จแล้ว
พระทรงฤทธิ์กฤษดาพระทรงฤทธิ์กฤษดา มายืนภาวะ วันไหว
เฮ้ย นั่งไม่ลงทั้งคู่เลย
ทหาร รู้กัน ทหารกูที่รู้กัน ใหญ่แปรพัน เปลี่ยนไป คงคิดว่ากู นี่ชั่วช้า แย่งของคนอื่นมา เห็นกันบ้างไหม เลยอยากจะถามเวรภายนอกเลยอยากจะถามเวรภายนอก ให้มึงจงบอกอธิบาย เฮ้ย
ภาวะเฮ้ย ไอ้นี่ โอ้โห
ไอ้หน้ามืด
เฮ้ยรับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน แม่บอกมึงเล่นตัวนี้แม่ชอบ ไปโอ้โห เอาละ รางวัลที่แม่ให้ก็ไม่เอาไปไหนแล้วแม่ มันก็คงไปทำอย่างนี้แหละ เชื่อ
เรื่องคงดีจัด
ลุงลุงของผมร้องว่าไงอ่ะ กูจะรู้มึงไหมเนี่ย
น้ำตาลใกล้หมดใครจะอดได้เล่า น้ำตาลใกล้หมดใครจะอดได้เล่า
มันฟ้องมันฟ้อง
ทานไฟเก่ากำลังจะคุขึ้นมาใหม่
น้ำการใกล้หมดใครจะอดได้เล่า
เย่
ทานไฟเก่ากำลังจะคุขึ้นมาใหม่เลยร้องถาม ไอ้ควัน ถึงเหตุการณ์ภายใน
พูดไปสองไพเบีย นิ่งเสียไม่ปลาใส
พูดไปสองไพเบีย นิ่งเสียไม่ปาใส เลยอยากลองถามเวรภายนอกให้มึงจงบอกอธิบาย
น้ำตาลใกล้หมดใครจะอดได้เล่า ทานไฟเก่ากำลังจะคุขึ้นมาใหม่
น้ำตาลไก่หมดใครเจ้าได้เล่า
ไอ้เหี้ยนี่ได้จะทำมืออย่างเดียว
ขาดไฟเก่ากำลังจะคุขึ้นมาใหม่เลยร้องถามไอ้ควัน ถึงเหตุการณ์ภายใน
พูดไปสองไพเบีย นิ่งเสียไม่ปลาใส
พูดไปสองไพ่อะไรเนี่ย มึงเป็นอะไรเฮ้ย มึงเป็นอะไร
อยากร้อง
มึงจะไม่อยากร้องอะไรมึงหน้าที่มึงมันเป็นหน้าที่พระเอกเขาร้องถามร้องอะไรในเรื่องกัน มึงจะมาร้องได้ไงขัดเขา
พ่อผมร้องบ้างดิเขาเห็นเขางับตลอดแต่ไม่ได้ร้องเลยเนี่ย
มึงอยากร้องมากใช่ไหมอ่ะถ้ามึงอยากร้องมา ทหารทุกคนมายืนเรียงหน้ากระดาน
ไปทหาร ยืนเลี้ยง
ทุกคนมายืนเรียงแถวกัน
ไป
ไอ้เหมอมึงไปทำอะไรมันเนี่ยอ่อนเปี้ยเพลียแรงจังเลย
ยืนเวรพระเจ้าค่ะ
รักหน้าที่เหลือเกินนะมึงอ่ะ
ต้องดูเวรยามตั้งแต่เช้าเอ้ยตั้งแต่ทั้งคืน แล้วผมก็ไม่ได้นอนเนี่ย
อืม
แล้วผมจะมีแรงไหมเล่า
เอาอย่างนี้ หากแม้ว่ามึงอยากร้อง ต่อไปนี้กูจะเป็นคนกำหนดเองว่าใครจะเป็นคนร้องมึงไม่ต้องใช้ไมค์ส่วนตัวเดี๋ยวกูจะถือไมค์หากแม้ว่าไมค์ที่กูเนี่ย จี้ไปที่ใครคนนั้นค่อยร้อง เข้าใจตรงกันนะ
ครับผม
เอาไมค์วางเลยทุกคนเอาไมค์วาง มึงใช้ไมค์ตัวนี้ตัวเดียวนะเอาไมค์วางไอ้หวียืน ไอ้คำร้องมึงขึ้นว่าไง
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินถ้าไม่เลียหินก็ต้องเลียไห
เยี่ยมจำไว้นะ ของมึงล่ะ เอาไม้ที่กู
อะไรอ่ะ
อ้าว ร้องของมึงไงคำที่มึงร้องเนี่ย
อ๋อ
อ่า
ใช้น้ำป่ะ
เอา ก็ของมึงเองกูจะรู้ไหมเนี่ย
น้ำตาลไก่หมดใครจะอดได้เล่า ทานไฟเก่ากำลังจะคุกขึ้นมาใหม่
อ่ะของมึงอะไร
พูดไทยสองไทยเบีย นิ่งเสียละไม่ปลาใส
อ่ะของมึงอะไรของมึงอะไรอ่ะเอามึงท่องก่อนของมึงอะไรจำไว้ ของมึงอะไร
อย่านัดต่อมี แก้ฝีแก้ที่ มึงจะนัดบอกที่แก้ฝีแก้หี
เฮ้ย มึงพูดให้มันชัดที่อะไรเนี่ย
แก้ฝีแก้หีแก้ไฟ
แกฝีแกฝี
แก้ฝีแก้ฝี
แก้ไฟร้องอะไรก็ต้องลงไรเออ
เอาอะไรอะไรอ่ะจำไว้นะจำไว้นะห้ามร้องก่อนคนอื่นนะกูชี้ไปที่ใครคนนั้นร้องนะ แล้วกูว่าจังหวะเนี้ยไม่มันขอจังหวะสามชาติ พร้อมนะ เตรียมพร้อม
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินทำให้เลียหินก็ต้องเลียไห
น้ำ น้ำตาลไก่มดใครจะอดได้เราน้ำตาลไก่มดใครจะอดได้เรา ทานไปกับกำลังจะคุกขึ้นมาใหม่
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินนะถ้าไม่เลียหินก็ต้องเลียไห
น้ำหยดลงหินแล้ว มึงเอาหินไปไกลกูหน่อยดิมึงก็น้ำกับกูอ่ะกูก็มั่วไปอยู่เนี่ย
ตั้งสติ
แกก็ไม่บอกข้าพ่อ น้ำตาลไก่หมดใครจะอดได้เรา ถ่านไฟเก่ากำลังจะคุขึ้นมาใหม่
พูดไปสองไทยเบีย นิ่งเสียแล้วไม่ปลาใส
น้ำตาลไก่หมดใครจะอดได้เรา ถ่านไฟเก่ากำลังจะคุขึ้นมา
พูดไปสองไทยเบีย นิ่งเสียแล้วไม่ปลาใส
น้ำตาล
นิ่งเสีย
ตาล
เรีย
เฮ้ย
พ่อมึงเอาตับไหนมาร้อง
ไปเลียหินมันของไอ้คนนั้น
มึงร้องกันกูงงหมดแล้ว
นี่ต้องให้พ่อกูร้องเลียให้ลงมา
เลียหินมันของไอ้นี่มัน
ของผม
ไอ้ที่หายกูไม่ได้ร้อง กูก็งับจนกูงง
กฤษดาคืนคมเอ่ย ละทมใจ